สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aksorn on Learn พบกับครูออฟในวิชาภาษาไทยชั้นป .6 สำหรับคาบนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องประโยคกันนะครับ ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัด ภาษาไทยหน้า 98 เลยครับ เรามาดูข้อ 1 นะครับ เขาบอกว่า บอกลักษณะของประโยคที่กำหนดโดยเขียนพยัญชนะก ถึงงลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับหน้าประโยคให้ถูกต้องนะครับแล้วเรามาดูกขคงเนี่ยมันก็จะเป็นชนิดของประโยคนะครับก็จะมีประโยคความเดียว2ส่วนจำได้ไหมครับ2ส่วนเป็นยังไง2ส่วนไม่มีกรรมนะครับ2ส่วนไม่มีกรรม3ส่วน ทำไมครับมีกรรม ประโยคความรวมนะครับซึ่งจะมี4ใจความนะครับก็คือคล้อยตามกันขัดแย้งกันเป็นเหตุเป็นผลกันให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นประโยคความซ้อนเรื่องประโยคความซ้อนเนี่ยครูออฟยังไม่ได้สอนนะครับแต่คิดว่าครูที่โรงเรียนของนักเรียนเนี่ยอาจจะสอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาขอ เอามาทำรวมกันเลยนะครับแล้วก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของประโยคความซ้อนนะครับ เรามาดูข้อ1กันเลยเขาบอกว่าเด็กคนนั้นกินข้าวจุ เด็กคนนั้นกินข้าวจุนะครับ มีคำกริยากิน นะครับและมีคำว่าข้าวข้าวเนี่ยเป็นอะไรครับข้าวถูกกินข้าวก็เป็นกรรม ถูกไหมครับข้าวเป็นกรรม เพราะฉะนั้นข้อ1เป็นประโยคประเภทไหนครับก็ต้องเป็น ความเดียวถูกไหมครับความเดียวเพราะว่ามันมี ประธาน1กริยา1นะครับแล้วมีกรรมก็ต้องเป็นความเดียวแบบ3ส่วนข้อนี้ก็ต้องเอาขอไข่มาใส่นะครับครูขออนุญาตใส่ข้างนอกช่องนะเพราะว่าถ้าใส่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็น นะครับ ข้อ2ฉันและน้องชอบเล่นฟุตบอลนะครับ มีสันธานเห็นไหมครับสันธานคำว่าอะไรคำว่าและนี่เลยง่ายเลยเจอสันธานและแบบนี้ประโยคความรวมแน่นอนก็ต้องใส่คอควาย นะครับ ข้อ3น้องเสียใจที่นกตัวโปรดตายเห็นไหมครับมีคำว่าที่นะครับ และหลังคำว่าที่ที่นกตัวโปรดตายไปเนี่ย ทางก้อนเนี้ย นะครับ มันทำหน้าที่ขยายเสียใจถูกไหมครับการที่มีประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคหลักแบบนี้เนี่ยแล้วมีคำว่าที่เนี่ยเป็นประพันธสรรพนามเชื่อมแบบนี้นะครับจะเป็นประโยคความซ้อน นะครับข้อนี้ต้องตอบงองู ข้อ 4 นักเรียนตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือเห็นไหมครับมีประธาน1ก็คือนักเรียนนะครับกริยาก็คือเรียนถูกไหมครับ แล้วก็หนังสือเนี่ยเป็นอะไรครับหนังสือถูกเรียนหนังสือก็เป็นกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นประโยคความเดียวแน่ๆแหละแต่กี่ส่วนครับมีกรรมแน่นอนก็ต้อง3ส่วนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นะครับต้องเอาขอไข่มาใส่ ข้อ 5 ปลาทองตัวอ้วนว่ายน้ำในตู้นะครับ ประธานคืออะไรประธานคือปลาทองเนาะกริยาคืออะไรครับกริยาที่นี้ก็คือว่ายน้ำถูกไหมครับนี่ประธาน นะครับเนี่ยประธานนี่กริยา นะครับ มีกรรมไหมครับข้อนี้ ในตู้เนี่ยใช่กรรมหรือเปล่าในตู้ปลาเนี่ย ไม่ใช่กรรมนะในตู้ปลาเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนอะไรครับ ส่วนขยาย เพราะฉะนั้นประธาน1กริยา1ไม่มีกรรมก็เป็นประโยคความเดียว2ส่วน ก็ต้องกอไก่ นะครับ เขาข้อ6นะครับเขาเรียนเก่งเพราะตั้งใจเรียนหนังสือนะครับมีคำว่าเพราะก็จริงอ่ะ แต่เนี่ยหลังคำว่าเพราะตั้งใจเรียนหนังสือทั้งก้อนเนี้ย มันทำหน้าที่ขยาย เรียนเก่งถูกไหมครับว่าทำไมถึงเรียนเก่ง นะการที่มีประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคหลักนะครับเป็นประโยคอะไรครับ ประโยคความซ้อนข้อนี้ตอบข้อ งองู นะครับ ข้อ 7 ทะเลเป็นแหล่งรายได้ของชาวประมง ทะเลเป็นแหล่งรายได้ของชาวประมงนะครับ ประธานก็คือทะเลกริยาคือเป็นแหล่งรายได้ของชาวประมงนี้ก็เป็นส่วนขยายถูกไหมครับไม่มีกรรมเพราะนั้นเนี่ยเป็นประโยคความเดียว2ส่วนนะตอบกอไก่ นะครับ ข้อ 8 คุณยายสอนว่าเด็กๆต้องเคารพผู้ใหญ่เห็นไหมครับมีคำว่าว่านะครับ และหลังคำว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่มาเป็นประโยคย่อยที่มาเติมเต็มทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนามก้อนหนึ่งนะครับสอนว่าจุดๆแบบนี้นะครับเป็นประโยคความอะไรครับ เป็นประโยคความซ้อน นะครับประโยคความซ้อน ถ้าจะระบุให้ย่อยคือเป็นความซ้อนแบบนามานุประโยคนะครับตอบข้ององู ข้อ 9 นะครับดอกไม้ที่อยู่หลังบ้านนะครับกำลังออกดอกสวยมากมีคำว่าที่นะครับ เห็นไหม ที่อยู่หลังบ้านเนี่ยอันนี้เป็นประโยคย่อยนะครับ ทำหน้าที่ขยาย ประโยคหลักในที่นี้ก็คือขยายดอกไม้จริงๆประโยคหลักมันคือดอกไม้กำลังออกดอกสวยมากแล้วมันก็มีที่อยู่หลังบ้านเนี่ยมาเป็นประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายดอกไม้นะครับอย่างเงี้ยเป็นประโยคความซ้อน ข้อต่อไปนะครับข้อ10กุหลาบเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับกุหลาบเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งอ่านดูเนี่ย ประธาน1นะครับกุหลาบกริยาเป็นมีกรรมไหมครับอันนี้ไม่มีกรรมนะเพราะฉะนั้นเป็นประโยคความเดียวกี่ส่วนครับ2ส่วนก็ตอบกอไก่ นะครับ11นิดชอบรับประทานขนมปังแต่นวลชอบรับประทานไก่ทอดมีสันธานแต่แล้วทั้งสองประโยคนี้ใจความมันก็ขัดแย้งกันนะครับอย่างนี้เป็นประโยคอะไรครับประโยคความรวมที่มีใจความขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควาย นะครับ12ข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนที่ตั้งใจอ่านหนังสือจะทำข้อสอบได้คะแนนดีนะครับเห็นไหมมีคำว่าที่นะครับแล้วตรงนี้เป็นประโยคย่อยนะครับ ที่ทำหน้าที่ขยายนักเรียนคือประโยคหลักมันคืออะไรประโยคหลักมันคือนักเรียนจะทำข้อสอบ ได้คะแนนดีอันนี้เป็นประโยคหลักนะครับแล้วก็มีประโยคย่อยคือที่ตั้งใจอ่านหนังสือเนี่ยมาขยายนักเรียนนะครับเพราะนั้นแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยคความซ้อนข้อนี้ก็ตอบข้ององู นะครับนักเรียนเปิดไปที่หน้าต่อไปนะครับ เรามาฝึกแต่งประโยคตามหัวข้อที่กำหนดนะครับหัวข้อละ3ประโยคเขาบอกว่าต้องใช้คำที่กำหนดมาให้ด้วยนะ อันนี้ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคือถ้าจะผิดจะถูกเนี่ยก็คือดูว่ามันตรงกับที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับแต่ว่า นักเรียนจะแต่งเป็นประโยค อะไรจะใช้คำใดเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ครูออฟก็ขอยกเป็นตัวอย่างมาแล้วกันนะข้อ1เนี่ยเป็นประโยคความเดียว2ส่วนใช่ไหมครูก็จะแต่งว่า เธอคนนั้นสวยมาก สองส่วนก็ต้องไม่มีกรรมเนาะเธอคนนั้นสวยมากนะครับก็ไม่มีกรรม สวยก็เป็น ในที่นี้ก็ถือว่าเป็นกริยาได้นะครับ อีกประโยคนึง ครูแต่งว่าพี่ชาย นอนหลับ อยู่ในห้อง อันนี้ก็ไม่มีกรรมนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนขยายเนาะ อีกประโยคนึงครูแต่งว่า นกยูงบินต่ำ นกยูง บิน ต่ำ บินก็เป็นกริยาต่ำเนี่ยก็ไม่ใช่กรรมเนาะต่ำเป็นแค่ส่วนขยายกริยานะครับคือนกยูงมันเป็นสัตว์ปีกก็จริงอะแต่มันบินสูงมากไม่ได้นะตัวมันใหญ่นะครับจะบินได้ต่ำๆนะ เรามาดูประโยคความเดียว3ส่วนนะครับก็คือต้องมีกรรม ครูก็แต่งมาว่า อะไรดีฉัน ชอบกิน ขนมไทย นะครับประโยคที่2เป็น ครู สอน นักเรียน แต่งประโยค นะครับ เอาความจริงมาพูดเลยนะข้อ3เป็นอะไรดี เป็นอันนี้ก็ได้ครับ พ่อ แม่ รัก ลูก อย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับเป็นการเอาคำว่ารักในกรอบเนี่ยมาใช้ ประโยค3ส่วนก็คือต้องมีอะไรนะ มีกรรมนะครับมีกรรม เรามาดูว่าอะไรเป็นกรรมเนี่ยขนมก็เป็นกรรมถูกไหมครับ นักเรียนก็เป็นกรรมลูกก็เป็นกรรมนะโอเค ทีนี้มาประโยคความรวมนะครับประโยคความรวม เป็นอะไรดีครูอ๊อฟแต่งมาแบบนี้นะครับ นางฟ้า มีจิตใจดี แต่แม่มด มีจิตใจร้ายเป็นความรวมแบบขัดแย้งเนาะ นะครับประโยคที่2เรายังไม่ได้ใช้คำไหนไปบ้างนะ เอาคำว่าหอมแล้วกันนะครับ เป็นดอกมะลิ มี กลิ่นหอม คนจึง นิยม ปลูก นะครับในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มเติมไปได้นะครับอีกประโยคนึง เป็นอันนี้ ไม่ฉัน ก็เธอ ต้อง ไป ซื้อขนม ที่ ตลาด นะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อ1เนี่ยก็จะเป็นความรวมแบบขัดแย้งนะครับเนี่ยมีคำว่าแต่ข้อ2เป็นความรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลนะมีคำว่าจึงข้อ3ก็เป็นความรวมแบบให้เลือกนะครับโอเค ทีนี้หน้าต่อไปครับนักเรียน เป็นประโยคความซ้อนนะครับ ประโยคความซ้อนก็จะ มีความซับซ้อนหน่อยเนาะครูแต่งมาแบบนี้นะครับประโยคที่1ครูบอกว่า คนที่ทำความดี จะ ได้รับคำ ชื่นชม นะ อีกประโยคนึงเอาเป็นอันนี้ก็ได้ครับ คุณครู สอนว่า ใครทำผิด ต้องทำไม ต้อง ได้รับ โทษ นะครับ อีกประโยคนึง เอานางฟ้ามาใช้เหมือนเดิมนะ นางฟ้า นะครับ มอบ ของขวัญ อันมีค่า แก่ เด็ก ดี นะครับ ทีนี้ ข้อ3นะครับจะเป็นประโยคตามเจตนาของผู้ส่งสารอันนี้ก็ง่ายๆประโยคบอกเล่าก็อะไรก็ได้ครับครูก็แต่งมาเป็นประโยคง่ายๆว่า คุณแม่ ของฉัน ทำอาหาร อร่อยมาก นะประโยคปฏิเสธเป็นอันนี้ก็ได้ ฉัน ไม่ชอบนะมีคำว่าไม่เนาะ ดื่ม น้ำอัดลม นะครับประโยคคำสั่ง อันนี้ก็ได้ครับเจอบ่อย ห้ามเข้า ก่อนได้รับ ได้รับอะไรอนุญาตอนุญาตเนี่ยไม่ต้องมีสระอินะครับถ้าญาติที่มีตอเต่าสระอิเนี่ยมันจะหมายถึงญาติพี่น้องเนาะอนุญาตไม่ต้องมีนะครับอันนี้ก็เป็นคำที่คนสะกดผิดกัน บ่อยเลยนะครับมีคำว่าห้ามนะประโยคคำสั่งนะครับประโยคคำถาม ใครมาหาคุณยาย นะครับใคร มาหา คุณ ยายนะครับ ประโยคขอร้องนะครับก็ต้องมีคำว่าโปรดถูกไหมมีคำว่ากรุณา โปรดก็ได้ครับ โปรด ช่วยกัน ง่ายๆเลยรักษา ความสะอาด ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับไปที่หน้า 112 เราจะมาทำข้อสอบเรื่องประโยคนะครับที่เป็นข้อสอบ choice นะครับข้อสอบตัวเลือกกันบ้าง นะครับเรามาดูข้อ 1 โจทย์ถามว่าประโยคข้อใดเป็นประโยค2ส่วน2ส่วนไม่มีกรรมเนาะ จ้อยดูละครนี่ครับละครเป็นกรรม เนี่ยเพราะฉะนั้นตัดทิ้งเลยลุงอ่านหนังสือหนังสือถูกอ่านหนังสือเป็นกรรม ตัดทิ้งฝนตกหนักมากเมื่อเช้านี้ฝนเป็นประธานตกเป็นกริยาหนักมากเมื่อเช้านี้ตรงนี้ใช่กรรมไหมครับไม่ใช่กรรมเป็นส่วนขยายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบข้อนี้แหละแต่เราดูข้ององูก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจใครหยิบปากกาเห็นไหมครับ ปากกาเป็นกรรมปากกาถูกหยิบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อคอควาย นะครับข้อ2ประโยคใดเป็นประโยค3ส่วนอ้าว3ส่วนต้องมีกรรมนะครับ3ส่วนต้องมีกรรม2ส่วนไม่มีกรรมนะที่เคยให้ท่องไปนะครับ แม่ชอบดูละครหลังข่าวนะครับเขายิ้มอย่างมีความสุขเพื่อนๆหัวเราะเสียงดังนกนางนวลบินเหนือทะเลอันนี้ให้นักเรียนลองคิดดูสิ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าข้อนี้ต้องตอบข้อ กอไก่ถูกไหมครับเพราะว่า ละครมันถูกดูไงเห็นไหมเนี่ยมันก็เหมือน choice กอไก่ของข้อ1นะครับก็มีกรรมก็ตอบข้อนี้นะครับข้อ3ข้อใดไม่ใช่ประโยคความรวมโจทย์ถามไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ฉันและพี่ชอบไปเที่ยวทะเลมีสันธานและใช่ไหม ใช่สีความรวมแบบคล้อยตาม มะลิมีสีขาวแต่จำปามีสีเหลืองมีสันธานแต่เป็นแบบขัดแย้งก็ใช่สินะครับนวนิยายเรื่องนี้มีตัวละครมาก มีสันธานไหมไม่เจอเนาะงองูล่ะครับเขาตากฝนดังนั้นจึงไม่สบายมีสันธานดังนั้นเป็นความรวมแบบเป็นเหตุเป็นผล นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควาย นะครับอ่ะลองดูข้อ4นะครับ ประโยคใดเป็นประโยคความซ้อนนะครับแม่ล้างจานที่ครัวมีคำว่าที่ก็จริงอ่ะแต่ว่าหลังคำว่าที่มันไม่ได้เป็นประโยคย่อยนะเพราะนั้นที่ในที่นี้ไม่ได้เป็นประพันธสรรพนามเชื่อมประโยคนะครับแต่เป็นคำบุบอะไรครับ บุพบทเนาะมันคือ at อะนะครับภาษาอังกฤษมันก็คือ at ถูกไหม กระเป๋าของฉันเก่ามากแล้ว อันนี้ซ้อนไหมก็ไม่นะครับฉันชอบนาฬิกาที่อยู่ในร้านนั้นอุ้ยมีคำว่าที่นะครับแล้วหลังคำว่าที่เป็นประโยคย่อยเปล่านะครับ เป็นนะที่อยู่ในร้านนั้นเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยเป็นประโยคย่อยขยายคำว่าอะไรครับขยายนาฬิกาเนาะเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอควายนะครับงองูเนี่ยก็ไม่ใช่ร้านอาหารในตลาดขายอาหารหลายอย่างนี้ก็เป็นความเดียวนะครับกอไก่ขอไข่ งองูเนี่ยเป็นประโยคความเดียวนะครับอ่ะข้อ5เธอจะเดินทางไปต่างจังหวัดเมื่อไหร่เป็นประโยคชนิดใดอันนี้เป็นการแบ่งประโยคตามเจตนานะครับ เนี่ยมีคำว่าเมื่อไหร่เมื่อไรเนี่ยประโยคอะไรครับนี้ง่ายมากเลยประโยคคำถาม นะครับอ่ะเรามาดูข้อ6ประโยคในข้อใดเป็นประโยคขอร้องนะครับช่วยหยิบแก้วน้ำให้ฉันหน่อยอย่าปิดประตูเสียงดังเขามีน้ำใจกับฉันมากทำไมจึงมาช้าจังอันนี้ก็ง่ายเลยมีคำว่าช่วยเห็นไหมครับเนี่ย ก็ต้องตอบข้อกอไก่นะ ข้อ7ประโยคใดเป็นประโยคคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะครับถามเพื่อจุดประสงค์อื่นไม่ได้ต้องการคำตอบจริงจังนะครับ ข้อนี้เขาพูดเรื่องอะไรนี้ต้องการไหมนี้ต้องการนะต้องตอบว่าเรื่องอะไรนี่คือพี่ของเธอหรืออันนี้ก็ต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเธอจะไปกับฉันหรือไม่อันนี้ก็ต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตอบนะครับแต่เป็นการบอกว่าเขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ ข้อ8หากต้องการเขียนหรือพูดประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นสาเหตุคำตอบเป็นสาเหตุนะครับของเรื่องควรใช้คำใดประกอบประโยคต้องการสาเหตุอ่ะ เขาต้องใช้คำไหนครับเพื่อถามหาสาเหตุเขาต้องใช้คำว่าทำไมถูกไหมครับถ้าใช้เมื่อไหร่มันคือ ถามหาเวลานะครับ ข้อ9ประโยค ข้อใดเป็นประโยคที่ต้องการแจ้งให้ทราบนะครับ แมวขโมยปลาย่างเธอส่งงานครูหรือยังอันนี้เป็นคำถามเนาะนะครับอันนี้ถามช่วยพูดช้าๆหน่อยอันนี้สั่งกรุณาอันนี้ก็คือขอร้องถูกไหมครับ ขอร้องนะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่ ข้อ10ช่วยหยิบแก้วน้ำให้ฉันหน่อยสิเป็นประโยคชนิดใดมีคำว่าช่วยเห็นไหมคำว่าช่วยก็เป็นประโยค ประโยคอะไรครับประโยคขอร้องนะครับตอบข้ององู ก็จบแล้วนะครับแบบฝึกหัดเรื่องประโยคครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนเนื้อหาเรื่องประโยคมานะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องประโยคเนี่ยก็เป็นหลักภาษาเรื่องสำคัญเลยแล้วก็มีความซับซ้อนนะครับแล้วเราก็จะต้องเรียนเรื่องประโยคนี้ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องประโยคที่ดีตั้งแต่ประถมศึกษาเนี่ยต่อไปก็จะสามารถนำไปต่อยอดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเควันนี้ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คาบหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education